จัดรถตู้ตัวท็อปสีขาวสภาพสวยกับ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ วี มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันประตู ปรับไฟฟ้าซ้ายขวามีมาให้ครบกับ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ กับค่างวด หมื่น กว่าบาทเท่านั้น อยากจะวิ่งทัวร์ดีลกับโรงแรมรับส่งนักเรียนดีลอิสระ หรือว่าใช้ในครอบครัวตัวนี้เหมาะมากๆค่างวด หมื่น กว่าบาทเท่านั้น จัดง่ายออกง่าย จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ใครสนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้ตัวท็อปมาให้นะคะ ในส่วนของตัว Ventury เรามีทั้ง สามจุดศูนย์ วี และ สามจุดศูนย์ จี นะคะ พี่ๆอยากดูคันไหนเดี๋ยวแป๊บวันนี้พามาชมในส่วนของ สามจุดศูนย์ วี ให้ชมก่อน ตัวนี้แต่งหล่อสเกิร์ตรอบคัน ออปชั่นจัดเต็มเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็น Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ วี สภาพสวยสีขาวมุกเดิมๆแบบนี้เลย น้องเพิ่งเข้ามานะคะใครอยากได้รถครอบครัว หรือจะใช้วิ่งงานวิ่งทัวร์ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ แต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้แบบรอบคันเลย ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายใน ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลย และมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota อยู่จุดกลางของตัวรถเป็นโครเมียมสวยๆ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นไฟหน้าลูกแก้ว โคมไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ และด้านล่างของตัวน้องก็จะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ในส่วนของตัวรถรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สเลยจ้ารถสวยเดิมมากๆ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ให้มาด้านบนก็จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ คิ้วโครเมียมจะหลุดไปจนถึงด้านหลัง และในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัว Smart Entry ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ได้กุญแจ Immobilizer นะคะ ในส่วนของตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะสภาพสวยๆนะคะ รมดำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆในส่วนของตัวยางได้ยางปีใหม่จัดมาให้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดอกยางหนาร่องลึก สภาพสวยเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ตัวล้อแม็กนะคะของตัวน้องก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวยางเป็นยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ตัวขอบยาง สิบห้า นั่นเองนะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสามารถวิ่งงานกันแบบยาวๆไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดนะคะ บานหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ ตัวนี้นะคะสภาพตัวรถต้องบอกเลยว่าสวยมาก ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต้องบอกเลยว่าแข็งหนึบมากๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า นี่ ดึงมาแล้วนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยมากนะคะ นี่เลย สีเดิมนะคะ ตัวรถสีเดิมๆลูกค้าจ๋ารถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ ตรงขอบประตูก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยน เม็ดอาร์คยังคงสวยเดิมแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นนะคะ สีดำนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะหุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือรอยฉีกขาดนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถตรงนี้เลยนะคะสำหรับตัว สามจุดศูนย์ วี นะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชม กันท้ายคลิปนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องเปิดปิดนะคะ เชื้อเพลิง ประตูต้องบอกเลยว่าประตูนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ ไฮโซมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เปิดได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ และในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะคะ ตัวนี้ ก็สามารถปรับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สามารถ หมุนไปด้านหลังพูดคุยกับผู้โดยสารด้านหลังได้เลย ตัวนี้ก็จะมีพนักพิงวางแขนมาให้ด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้แบบทุกตำแหน่ง ตัวนี้แถว ด้านหน้านะคะ ก็จะมีสองตำแหน่ง แถวที่สองก็จะมีสามตำแหน่ง และแถวที่สี่ก็จะมีสามตำแหน่งนะคะ สภาพตัวเบาะก็ยังคงสวย ตัวนี้ได้พรมกระดุมมาให้แบบรอบคันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่ารอยชำรุด ตัวนี้เบาะคู่หน้าก็สามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคู่หน้านั่งได้สบายผ่อนคลายสุดๆกันไปเลยจ้า ในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีตัวไฟนะคะมาให้นะคะ ตัวนี้รถสวยเดิมมากค่ะ ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวย สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบๆแบบนี้เลย นี่เลย ประตูบานเลื่อนนะคะ ก็เป็นประตูเดิมๆ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ สวยเดิมครบจบตัวนี้ ให้ดูความเดิมแบบชัดๆนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลย กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เดิมๆจากศูนย์โตโยต้า เส้นสายคมชัดนะคะ ด้านข้างสวยงามมากและคาดด้านล่างด้วยคิ้วโครเมียมมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์เวนจูรี่นะคะ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของตัวเวนจูรี่นะ น้องสวยงามมากสำหรับคันนี้นะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ชุดแต่ง รอบคันกันเลย ด้านหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกตินะคะ ก่อนออกรถแบบมีการตรวจเช็คให้ และด้านหลังก็คาดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อักษรโครเมียมและรุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V เป็นตัวท็อปของตัว Ventury ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม ตัวกระจกไล่ฝ้าตัวปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดชมด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ เปิดง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คล้ายๆกับตัวรถครอบครัวได้เลยนะคะ สามารถพับแบบแยกส่วนได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวเบาะก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวโช้คสามารถรองรับน้ำหนักได้ หามถึงสี่กิโลนะคะ น็อตสวยเดิมมากค่ะ ลูกค้าจ๋าทั้งฝั่งซ้ายและตัวฝั่งขวาเม็ดอาร์คกลมสวยเดิมมาก นี่เลย ใครสนใจนะคะ ตัวนี้จับจองกับน้องแป๊บดูคลิปนี้จบสามารถจับจองกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ด้านหลังนะก็ยังคงสภาพสวยเดิมเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า อ่ะ เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ นี่เลย เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถกันบ้างนะคะ สีตัวรถเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ ไม่มีเก็บสีมาทั้งแถบนะคะ อาจจะมีบ้างเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ร่องรอยการขีดข่วนกระจกเดิมนะคะ จากศูนย์โตโยต้า มาให้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งนี้กันบ้าง นี่เลยประตูปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ตัวไฟเปิดปิดใช้งานได้ง่าย นี่เลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะมีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย สวยเดิมมากค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้น็อตด้านในประตูบานเลื่อนนะคะ เม็ดอาร์คด้านบนต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบเลยนะคะนี่ เบาะก็ปรับได้นะคะ ตัวนี้ใครสนใจรถครอบครัว เป็นสไตล์รถตู้นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีในส่วนของตัวระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยเดี๋ยวแป๊บทำให้ดูนะคะ มีระบบป้องกันการหนีบแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปุ๊บนะคะอ่าก็จะเด้งกลับแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของตัวฝ้าเพดานด้านบน ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตัวไฟใช้งานได้ปกติช่องแอร์มีมาให้ทุกที่นั่ง และตัวน้องมาพร้อมกับตัวหน้าจอมาให้อีกด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนกลางของตัวรถเรียกได้ว่าออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มแล้ว อำนวยความสะดวกสบายให้สำหรับคุณลูกค้าให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้กระจก บานคนขับก็จะปรับแบบออโต้นะคะแผงประตูสภาพสวยๆ ตัวน็อตเดิมนะคะกุญแจ Energy Start Stop นะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้ ฝั่งคนขับก็สามารถปรับประตูได้นะคะ ปกติเลยนะตัวนี้ พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะ ตัวเบาะก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวน็อต เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมอีกหนึ่งบานนะคะ แข็งหนึบมากนี่เลย เม็ดอาร์กลมสวยเดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า นี่เลย ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันระบบแอร์ต่างๆ ปรับทิศทางนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้แบบปกติเลยคอนโซลด้านหน้า มาพร้อมกับตัวกุญแจ Immobilizer มาให้ถึงสองดอกกันเลยจากคุณลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ด้านบนไฟสามารถใช้งานได้ปกติตัวม่านบังแดด เราก็มีมาให้นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งสองฝั่งฝ้าด้านบนสวยงามมาก เดี๋ยวมาพามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยตามมาชมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ตัวรถต้องบอกเลยว่าน็อตสวยเดิมนะคะ ซีลเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยมอกตรวจเช็คได้ก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตรวจเช็ครถให้นะคะ รถสวยเดิมฝากระโปรงเดิมอย่างแน่นอนสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เรียบร้อย ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้านะคะ ก็มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะ มีช่างดูแลตรวจเช็ค สามสิบ รายการมาให้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ ห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับตัวน้องเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง สามจุดศูนย์ วี นะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องสภาพสวยงามมากนะคะ ตัวรถไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนหรือยกเครื่องมานะคะ สภาพสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยอาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตัวนี้สามารถตรวจสอบแผ่นเพจได้เลยนะคะ ตัวน้องเป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะ รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี เป็นเครื่องยนต์เดียวกับสายกระบะสาย Toyota Revo นะคะ ต้องได้บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ฝาครอบห้องเครื่องก็ยังคงสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนเลยค่ะลูกค้าจ๋า ใครสนใจคันนี้นะคะ จับจองก่อนแป๊บได้เลย เดี๋ยวแป๊บมาย้ำโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้รอบคัน ประตูบานเลื่อนปรับด้วยไฟฟ้าทั้งซ้ายขวา จัดมาให้กับ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ เบาะหนัง วี พี สภาพสวยในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้า พัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะจัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแบบมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 แบบมีทั้งตัว สามจุดศูนย์ วี และตัว สามจุดศูนย์ วี สนใจรุ่นไหนนะคะหรือรถตู้รุ่นอื่นนะคะหน้าสั้นหน้ายาวก็ติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากออกที่เราเบาที่สุดนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะไว้ใจน้องแป๊บเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย